ร่วมกันดำเนินการ ในครั้งนี้ สี่วัน สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สี่วัน มหามงกุฎนั้นเป็นมหาวิทยาลัยของในนามของรัชกาลที่สี่ ดังนั้นท่านต้องทำสี่วันนี้ให้สำเร็จ วันที่หนึ่งทำอะไรบ้าง วันที่สองทำอะไรบ้าง วันที่สามทำอะไรบ้าง วันที่สี่ทำอะไรบ้าง แต่นี่ในสี่วันเนี่ย ท่านที่อยู่ต่างถิ่นก็อยากจะเห็นว่าล้านนานะมีอะไรบ้าง ล้านนามีอะไรบ้าง ในขณะที่ท่านทั้งหลายนั้นไปดูสถานที่หกสถานที่ ท่านต้องแจ้งล่วงหน้ากับสถานที่แห่งนั้นๆขออนุญาต โดยระเบียบโดยมัญญาต ต้องไปติดต่อเจ้าของสถานที่ ต้องไปกราบเรียนต้องไป บอกเขาว่าจะทำอะไรเพื่ออะไร แล้วเมื่อทำแล้วเนี่ยก็ต้องนำไปให้เจ้าของสถานที่นั้นด้วย เขาได้เห็นว่าเรามาสถานที่แห่งนี้มาวัดอุโมงค์ มาวัดอุโมงค์แล้วมีภาพวัดอุโมงค์อยู่ด้วยในนั้น ก็จะเป็นผลงานที่กันเป็นการเผยแพร่ แพร่ เขาก็ได้ วัดดอยสุเทพก็ได้ วัดเจดีย์หลวงก็ได้ เราก็ได้ เขาก็รู้จักเราเราก็รู้จักเขาอย่างนี้เป็นต้น รู้เขารู้เรา ฉะนั้นก็หวังว่าตามกำหนดการที่มีอยู่นั้นจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อ การที่เราทั้งหลายนั้นจะได้ปฏิบัติการในสี่วันนี้ และท่านทั้งหลายเนี่ยก็ดูว่าวัยนั้นกำลังปฏิบัติการ คนหนุ่ม มีกำลังคนแก่มีประสบการณ์ ผู้บริหาร หรือผู้เชี่ยวชาญในปัจจุบันนี้ในอนาคต ก็เป็นท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายก็จะมาเป็นผู้บริหาร และก็เป็นผู้ชำนาญการ ก็มาอบรมสั่งสอนเหมือนกับเราทั้งหลายนั้นเราก็ได้รับการอบรมสั่งสอนมาจาก หน่วยงานอื่นจากบุคคลภายนอก แต่ปัจจุบันนี้เรามีมากขึ้นดีขึ้น ท่านทั้งหลายต้องทำให้เต็มที่ ตรงนี้ ทราบว่าเป็นที่ธรณีสงฆ์ แต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่เขตสังฆาวาส อาจจะมีข้อสับสนตรงนี้ วัดนั้นมีที่อยู่สามประเภท ประเภทที่หนึ่ง คือ สถานที่ที่ตั้งวัด ต้องมีไม่น้อยกว่าหกไร่ มีไม่น้อยกว่าหกไร่เป็นที่ตั้งวัด เมื่อประกาศตั้งวัดเป็นวัดมีวัดราชกับวัดหลวง วัดราชกับวัดหลวง ก็ พระสงฆ์ก็อยู่ปฏิบัติ ตามพระพุทธานุญาตได้ ประเภทที่สองคือที่ธรณีสงฆ์นอกจากหกไร่นั้นแล้ว เป็นที่ดินที่เป็นกรรมสิทธิ์ของวัดมีโฉนดที่ดินถูกต้องตามกฎหมายของบ้านเมือง คณะสงฆ์ก็มีระเบียบในการให้เช่าให้ใช้ให้ หาผลประโยชน์ได้อย่างเช่นที่ตั้งของมหามกุฏที่ส่วนกลางหนึ่งร้อยแปดสิบไร่นั้นเราเช่าใช้เป็นที่ธรณีสงฆ์ของวัดมกุฏกษัตริยาราม แต่ที่เราห่มเฉียงบ่านั้น เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เราวางศิลาฤกษ์เมื่อหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด อีกหนึ่งปีต่อมา เจ้าวาดวัดมกุฏกษัตริยารามคือเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ก็ อธิการบดีในขณะนั้น ได้ประกาศให้สถานที่แห่งนั้นเป็นเขตสังฆาวาสของวัดมกุฏกษัตริยาราม เพื่อให้พระภิกษุสามเณรได้ใช้สอย สะดวกขึ้นเสมือนวัด แต่ไม่ใช่วัดแต่เป็นเขต เหมือนกับพุทธมณฑล เหมือนกับสนามหลวงที่ใช้ในงานวันวิสาขบูชา และอีก ประเภทหนึ่งคือประเภทที่สามที่กัลปนา ที่กัลปนาก็คือที่ที่เขาถวายดอกผล แก่วัดแต่ไม่มีกรรมสิทธิ์ในที่ดิน นี่เป็นสถานที่สามประเภท ที่ท่านสื่อทั้งหลายจะได้รู้นะว่า เมื่อเราเกี่ยวข้องกับสื่อธรรม สื่อที่ถูกต้องแล้วเราต้องชี้แจงให้เขาเข้าใจ ว่าเราเป็นใคร ในงานของเรานั้นต้องรู้จัก สื่อทุกคนต้องรู้จักมมร นะ ต้องรู้จักมมร ทุกหน่วยงานต้องรู้จักว่าเรามีอะไรบ้าง นะชื่อของมหาวิทยาลัยต้องเขียนให้ถูกต้อง อ่านให้ถูกต้อง นะ ต้องพยายามเปลี่ยนคำว่า มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชกุมาร มหาวิทยาลัยมหามงกุฎราชวิทยาลัย มหาลัย อย่างนี้ต้องเปลี่ยน มหาวิทยาลัย มหามกุฏ มกุฏ มกุฏ มกุฎเป็นไงทำไมจึงมกุฎทำไมจึงไม่เป็นมงกุฎ มงกุฎนั่นคือชฎา แต่มกุฎนี่เป็นชื่อคน เป็นชื่อรัชกาลที่สี่ มกุฏราชทำไมต้องอ่านตราช ท่านต้องไปเปลี่ยนอีกแล้วท่านทั้งหลายต้องไปดูว่า บาลีนั้นเขาเรียกว่าอัฏฐสละ อัฏฐสละยะละละวะสหละอัง แปดตัว เมื่อสองตัวเมื่อตัวนี้ตามอยู่หลังแล้วเนี่ย ต้องอ่านเช่นกัลยา วิทยา นะ ตามด้วยยอยักษ์อย่างนี้เป็นต้น พระที่เรียนบาลีมาก็คงเข้าใจตรงนี้ญาติโยมไม่เข้าใจ นะก็จะเขียนตอนนี้ต้องเขียนให้ถูก มันดอชดาหรือตอประตัก เราได้รณรงค์เรื่องนี้มาห้าปี ห้าปีก็ดีขึ้นนะแต่ยังไม่ดีดีทั้งหมด ท่านสื่อทั้งหลายต้องช่วยกัน วิธีที่เราไม่แน่ใจว่าที่เขา